สัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหม ปกครองโลกเหนือที่โรค อยู่อำเภอ คอน ยอม ก็ความพระบง ด้วยเป็นจัง อย่างมัน ใจ ยัง
สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดขึ้นรถวัดพวงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ ปิกอัพขึ้นไปไหว้พระพุทธบาทกันค่ะ ปีนี้ปี 2567 ค่ะ เปิดแล้วค่ะ วันนี้วันแรกวันพิธีปิดป่าเปิดเขาค่ะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งกัน ซื้อเสบียง ขึ้นไปกินข้างบนไง ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถปิกอัพไปบนยอดเขาคิชฌกูฏแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันแรกงานพิธีปิดป่าเปิดเขาค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นรถไปข้างบนกันค่ะ ไปกันเลย
วันนี้ขึ้นรถปิกอัพขึ้นลงฟรีค่ะ ราคาปกติ 200 บาท
อ๋อ นี่ ค่าผ่านเข้าอุทยานแห่งชาติ คน Thai 20 บาท ชาวต่างชาติ 100 แต่วันนี้เข้าฟรี
ถ้าต่างชาติต่างชาติ 200
วันแรก อ๋อต่างชาติ 200 แล้วเหรอ โอ
ใช่ค่ะ
้
ต่างชาติ200เด็ก100ผู้ใหญ่200ถ้าคน Thai 40
อ๋อ คน Thai 40 แล้วขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะแต่ก่อน
เมื่อก่อน 20 อะค่ะ
ขึ้นมาปีที่แล้ว
อ๋อ ดีนะเป็นรถเขาจะเหวี่ยงแรง เหมือนนั่งเครื่องเล่นสวนสนุกอะ
นะคะจะบอกนะโทรศัพท์เก็บใส่กระเป๋าได้ดีก่อนแน่ ถ้าเปิดจริงๆนี่ไขว้เลย
โอ้โหดูทางขึ้น โอ้โห ชันมาก สูง สูงขึ้น อากาศดีมากเลยนะเนาะเย็นสบาย ถึงแล้ว จุดไหว้ลานพระศิวลีตอนนี้เราถึงจุดแรกแล้วนะคะลานไหว้พระศิวลีค่ะเดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรพระศิวลีก่อนขึ้นไปบนยอดเขาคิชฌกูฏกันค่ะ ขอโชคลาภขอพรหนึ่งข้อที่ปรารถนาก่อนค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ต้องรอครับ
อ๋อไม่ถามราคา
800ครับ
800 บาทอ๋อนั่งขึ้นไป ขึ้น800ลง800อันนี้จุดเริ่มต้นบันไดขั้นแรกเรากำลังจะขึ้นไปแล้วค่ะไปกันเลย กาแฟร้านสวัสดิการ
มีไอติมนะคะ
กาแฟ เอาไหมร้อนหรือกาแฟร้อนพระแม่ธรณีขึ้นไปด้วย จุดที่สองนะคะจุดไหว้พระนอนหินค่ะมาไหว้ขอพรหนึ่งคำอธิษฐานกันค่ะ เอาเหรียญ10 บาทมีทั้งเงินและก็ทองอยู่ภายในเหรียญทำบุญกับองค์พระนอนหินกันค่ะ สาธุ ไปกันต่อค่ะไป โอ้มีช้างป่าด้วย History เปิดประวัติรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ ประชาชนขึ้นมาทำทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทและก็เป็นประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาททุกปีค่ะ ลูกหาบขอรับจ้างหาบของที่มาถวายขึ้นไปข้างบน โอ้ ยิ่งขึ้นมาก็จะยิ่งเห็นหมอก อากาศเย็น จุดนี้เนินพระเมตตาค่ะเรามาอธิษฐานขอพรเผื่อคนทางบ้านได้ด้วยค่ะ มาไหว้ ขอพรท้าวเวสสุวรรณ จุดนี้เรามาไหว้องค์มหาเทพกันค่ะ พระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีค่ะ มาไหว้พระแม่ธรณีแล้วก็องค์พญานาคกันค่ะ เรามาไหว้หลวงปู่เขียนกันค่ะ ผู้บุกเบิกเขาคิชฌกูฏ ไหว้พระพุทธเจ้าปางประสูติค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เหรียญ10 บาทนี้เคาะระฆังเพื่อเรียกเงินเรียกทอง แล้วก็สวดคาถาเงินล้านไปด้วยนะคะ เดินอยู่ที่ไหนในจักรวาลขอให้มาหาข้าพเจ้าเถิด นี่มันสิจ้า แล้วก็ทำบุญ เย้สาธุ ยิ่งขึ้นไปก็เหมือนขึ้นไปบนสวรรค์ค่ะโอ้ปุยเมฆปุยหมอกเต็มไปหมดเลยบรรยากาศดีมากๆเลยอากาศเย็นสบายสดชื่น นี่มาไหว้อธิษฐาน อันนี้นะ ไปบนนู้นไม่ถึง สาธุ นี่นะถึงจุดรอยเสือใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้รอยเสือใหญ่กัน สาธุ ถอดรองเท้ากันนะ นี่ตรงนี้เป็น รอยเท้าเสือใหญ่ปู่เจ้าสมิงพราย
รอยเท้าเสือใหญ่ปู่เจ้าสมิงพราย จุดนี้มีเทคนิคขอเงิน โดยนำกระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์ มาอธิษฐานขอทรัพย์ได้ค่ะ
ขอทรัพย์กลับบ้านสาธุ เราเอาเหรียญมานะเสี่ยงทายขอให้ตั้งหลักตั้งใจตั้งชีวิตได้ สาธุ เราพักแป๊บหนึ่งมากินข้าวเหนียวหมูกันค่ะ เติมพลังก่อน นี่ ข้าวเหนียวหมู จากข้างล่าง 35 บาทเยอะเหมือนกันนะคะบรรยากาศแบบนี้ไอเย็นๆเมฆหมอกกินข้าวเหนียวหมูนี่อร่อยสุดแล้ว ตรงนี้ประตูสวรรค์ค่ะเดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรพระพรหมก่อน
ผู้ที่จะตั้งจุดธูปเทียนต่างๆก็ช่วยแจ้งเราด้วยนะครับเพราะเราจะได้ไปเริ่มสับประงกต่อแล้ว นะ
เดี๋ยวเรา
ได้จ้ะครับ
จะลงไปถ้ำฤาษีกัน ถ้ำฤาษีจะมีบ่อเงินบ่อทองเอามาทำบุญ
ทำบุญ บ่อเงินบ่อทองสา
แล้วก็ มาขอทรัพย์กลับบ้าน
ธุ ขอให้ทรัพย์กลับบ้านรวยแล้วรวยอีกรวยยิ่งขึ้น
สาธุ หอบเงินหอบทองกลับบ้านนะ
ถูกรวยรวย ขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่าง
สาธุนะคะ รวยๆเด้อปู่เด้อ
โยม นะ เดี๋ยวให้หลวงพ่อนั่งซะก่อนนะเดี๋ยวอาตมาภาพจะนำญาติโยมกราบพระเดชพระคุณกันหรือจะให้ท่านเข้าห้องน้ำก่อนนะ กราบรอยพระบาทสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกันภวันตาธัมโม
ภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา
สัมมาสัมมัสสา ม
มิ
ิ
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะนะโมขึ้นสามจบเสียงดังๆพร้อมกัน
ภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
จุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชาครับและเปิดพวงมาสักการะครับ ขอเชิญในฝั่งตรงเลยครับ อยู่ด้านขวาครับ
บนยอดเขาคิชฌกูฏประจำปีพุทธศักราช 2567 ให้แก่สาธุชนทุกคนทุกท่านที่จะได้เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศรามสังทอง จะน้อมอัญเชิญบารมีท่านพ่อเขียนขันทสโรเทพเจ้าแห่งเขาคีรีไพศาลน้อมอัญเชิญองค์พระพิฆเนศสถิตนามน้อมสักการถึงเสียงเก้ากำจัดไปอุปสรรคใดๆที่บังเกิดขอบารมีองค์พระพิฆเนศช่วยขจัดหายเปิดโอกาส จะน้อมทูลเชิญพ่อปู่ศรีสุวรรณนาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งดินแดนสุวรรณภูมิจะน้อมอัญเชิญ องค์พญาเพชรพัทรนาคราช เอ่ยนามองค์พระพิฆเนศเป็นประถม
อัญเชิญพระพิฆเนศองค์ปฐมบูชาค่ะ
มงคลชัยอันอุดมจะบังเกิด ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญองค์พระพิฆเนศเสด็จเข้าสู่มณฑลสถาน จะได้ก้มกราบอธิษฐานขอพรขอบารมีองค์ปู่พระพิฆเนศเจ้าขาโปรดเถิดโปรดที่เมตตาชูช่วยอำนวยชัยช่วยขจัดอุปสรรคความขัดข้องใดที่จะองค์พระพิฆเนศมาช่วยขจัดอุปสรรคความขัดข้องใดๆที่จะบังเกิดในการดำเนิน
ธุกา
กึกก้อง
และเศรษฐีเรือทอง
กังวา นไปทั่วลานประรำพิธี10 นิ้ว ประนดจะรดลงพื้นคอยเสียงเทียนจงสว่างดังดวงจันทร์ฉายยากแข็งแข็งใจ เทียนเสียงทายจงดับไป
วอนพระแม่เศรษฐี มีเมตตา ลูกขอวอนองค์พระแม่เศรษฐีเรือทองเจ้าขา ขอเถิดขอจงมีเมตตา โอทรมอนุโมทนาบุญพลอยยินดีเพื่อให้เกิดมรรคเกิดผลเกิดแต่ความพิพัฒน์วัฒนาสถาพรให้ท่านทุกคนทุกท่านทุกกายสังขารจงเป็นผู้มีทรัพย์จับจ่ายในการสร้างบารมีเชิญถึงรุกขเทวาปรึกษาเทวีเชิญอยู่ในทุกทิวาและราตรีให้เป็นผู้มีทรัพย์จับจ่ายในการสร้างบารมีทุกผู้ทุกนามทุกคนทุกท่านเชิญ น้อมันเชิญองค์พระแม่เจ้ามหาการีบุรพาผู้เลิศฤทธิ์ผู้พิชิตมารได้ เชิญเชิญเชิญมาขจัดทุกโศกโรคภัยนานาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย คำว่าศูนย์เทวาพระราหูเทวา ขอมันคือเมตตามหาบารมีองค์บรมครูยักษ์ศรียักษ์สา ในทุกสายมาไหว้ขอพร รอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชเปิดวาสนา เปิดโภคทรัพย์ ในการสร้างบุญสร้างบารมีบรมครูยักษ์ศรียักษ์สา ท่านท้าวเวสสุวรรณโนผู้ทรงมหิทธิศักดา องค์พระพิราบผู้ขมังเวทวิทยาการ นนทยักษ์ นะโมนมัสการ ข้าพเจ้าพระรามสามทองขอน้อมอัญเชิญ องค์พระพรหมทองบุรพา ตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราช
เรามานมัสการรอยพระพุทธบาทกันค่ะ
สาธุสาธุสาธุ พ่อแม่พี่น้องเรานะครับ เชิญนั่งประจำที่ ขอเมตตามหาบารมี บูรพมหากษัตริย์ Thai ในทุกรัชกาลที่สร้างไว้
นี่รอยพระพุทธบาท
เข้าสู่ที่สำนักรับเครื่องสักการะบูชา
จำลอง
น้อมอัญเชิญถึงองค์บรม ราชชนนีองค์ราชินีสำเร็จประทานโภคทรัพย์ประทานพรให้กับคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญที่เดินทางมาร่วมสักการะขอพรณการบัดดลนี้
อธิษฐานขอพรสักการะรอยพระบาท เขาคิชฌกูฏ กับหนึ่งคำอธิษฐาน
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ยาวน้อมรับบารมีเจ้าพ่อขุนด่าน น้อมรับบารมีเจ้าพ่อลำเมืองจันทบูรณ์ น้อมรับบารมีเจ้าแม่ลับแล
นี้ยอดพระกันไตรปิฎกเดี๋ยวเราจะเอาหน้าผาก
น้อมรับบารมีเจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเวยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าสมุทรเจ้า
ไปโจทย์เพื่อขอพร ขอให้มีสติ
น้องพระพิธ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหินพระบาทลูกนี้
ี แล้วรวย
มาขอคงใจไม่ดำแก่งคอยลืมคำน้ำแทนเลยคำหัวใจ
กุมารีเชิญเชิญมาสร้างบารม
วันมันโสภาแม่จามรำไกลๆวันพวกขวัญใจมาที่ไว้ไว้มารำหน่อยเตียง
ี เชิญเชิญทองแดงทองดำทองคำทองขาวบริมารวยจันเจ้าเจ้าสักกุมารสมบัติ
รามรามรามมาที่มารำกันดีพระพงศราตุริยาคนดี
กูมาราศีสมยาเจ้าสุกเจ้าไข่เจ้าหนุ่ยเจ้าแขกเจ้าเวียมารากุมารีทั้งองค์หญิงองค์ชายควรจะได้ถือสารเชิญเชิญเชิญเสด็จเข้าสู่บทของพิธีนาคานาราบัตรนี้ด้วยเถิด
กลาไกล เกิดตั้ง
บัดนี้รัว
วันนี้ได้มาร่วมงานในพิธี ปิดป่าเปิดงาน Khao Khitchakut ประจำปี 2567 ค่ะ เริ่มแล้วนะคะ งานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาท ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 9 เมษายนค่ะ 60 วันเท่านั้น พิธีศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ ประทับใจมากๆเลย แล้วปีหน้าต้องกลับมาอีกค่ะ ทริปหน้า KruJaa ไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ